ข่าวใหญ่อีกข่าวหนึ่งที่จะเกิดขึ้นวันนี้และวันพรุ่งนี้นะครับ
ค่ะ
สมาชิกเพื่อไทยบางส่วนเองเขาจะมีการจัดงานวันเกิดครบรอบ หกสิบสอง ปีให้กับพันตำรวจโท thaksin ชินวัตรนะครับผู้สื่อข่าวก็ไปถามคุณปูยิ่งลักษณ์นะน้องสาวนะดันเป็นนายกมากับมือก็บอกว่าจะไปไหมนะฮะคุณยิ่งลักษณ์บอกว่าไม่ไปนะครับที่สำคัญคุณ
ค่ะ
thaksin ก็จะไม่มีการโฟนอินมาในงานนี้เด็ดขาดด้วยนะครับ
ค่ะไปดูรายละเอียดกันเลยนะคะโดยเรื่องนี้เองนะคะนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรสสพรรคเพื่อไทยนะคะได้ระบุว่าในช่วงสัปดาห์หน้านี้ค่ะมีภารกิจนัดประชุมนะคะเพื่อร่างนโยบายและลงพื้นที่หาเสียงช่วยในพื้นที่ที่กกต.สั่งเลือกตั้งใหม่จึงจะไม่เดินทางไปร่วมฉลองวันเกิดกับพันตำรวจโท
ครับ
thaksin ที่ยุโรปพร้อมระบุว่าในปีนี้พันตำรวจโท thaksin เองนะคะก็จะไม่โฟนอินมาที่พรรคเพื่อไทยด้วยค่ะ
แหมแต่ว่าไม่ต้องเดินทางไปยุโรปมีคนจัดให้ที่กรุงเทพนี่แหละครับสิงห์ทองบัวชุมอดีตผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยพร้อมกับตัวแทนผู้จัดงานทำบุญวันคล้ายวันเกิดครบรอบ
ค่ะ
หกสิบสอง ปีของคุณ thaksin เมื่อวานแถลงข่าวการเตรียมจัดงานในวันที่ 26 หรือวันพรุ่งนี้แล้วนะครับโดยใช้ภายใต้ชื่อเขาบอกคำขวัญ หกสิบสอง ปีคืนคนดีกลับบ้านบูชาคุณแผ่นดินคุณสิงห์ทองบอกว่าได้การมีการประสานไปยังภาคประชาชนร่วมกันจัดกิจกรรมทำบุญวันคล้ายวันเกิดให้กับคุณ thaksin พร้อมกันทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นภาคกลางภาคอีสานภาคเหนือภาคตะวันออกและก็ภาคใต้ยืนยันว่าการจัดทำงานดังกล่าวไม่เกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทยและก็กลุ่มนปชแต่อย่างใดนะครับ